สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่โรงละครอักษรา King Power อยู่ในงาน Jakaverse Project ส่วนภายในงานจะมีอะไรบ้าง มาติดตามกันครับ คุณจักรพงศ์เป็นหนึ่งในทีม Developer ของ Jakaverse ได้พูดถึงการใช้เทคโนโลยี VR และ AR และสังคมในอนาคตจะเป็นสังคมสวมแว่น คุณแอปเปิลก็เป็นทีม Developer ของ Jakaverse ได้พูดเกี่ยวกับ GameFi ใน Jakaverse จะมีเกมแนวต่อสู้ และ Gameplay ก็จะประมาณนี้ เกมต่อไปจะเป็นเกมวิ่งแข่ง ชื่อเกมว่า iRobot Rush ส่วนระบบการเล่นก็จะประมาณนี้ ตัวละครก็จะดูน่ารักดี คุณพัทยุทธได้พูดถึงเหรียญเซนิเป็นเหรียญรองใน Jakaverse และเป็นเหรียญที่ใช้จ่ายใน Jakaverse เหรียญที่ถูกสร้างจะถูก burn เพื่อรักษาสมดุลให้กับระบบ Ecosystem และช่วยสนับสนุนเหรียญหลักอย่าง JK Coin คุณจักรพงศ์ที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์ Jakaverse ได้สรุปภาพรวมของ Jakaverse สังคมมีการสวมแว่น Oculus ที่จะสามารถเข้าไปพบปะและใช้ชีวิตในโลกของ Jakaverse นอกจากนี้ใน Jakaverse ยังมีโรงเรียนโดยใช้ AI โต้ตอบกับเราได้ และในอนาคตมีแผนที่จะไปโรดโชว์ที่ต่างประเทศอีกด้วย นี่ก็จะเป็น NFT ของ Jakaverse ที่มีสิทธิประโยชน์ใน Jakaverse และมีเพียงแค่ 555 ตัว เปิดขายเดือนหน้า มีขายที่ OpenSea และ Bitkub NFT เป็นทีม Developer ของต่างประเทศ ได้พูดถึงโปรเจกต์ของ Jakaverse และนี่ก็เป็น Node Validator ทั้ง 9 ท่านที่เป็น partner กับทาง Jakaverse ที่เราคุ้นเคยกันดีก็จะมีสิงห์ Corporation The Mall B2S ครูลุง เจ้าของแบรนด์ The Richest แล้วก็คุณต้าจาก QSwift
แต่ว่าเป็น home shopping ที่อยู่ในเครือของ
เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์ผู้ที่มาร่วมงานนะครับ ว่าความรู้สึกภายในงานวันนี้เป็นไงบ้าง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมนุกนะครับจากเพจนุกฟรีก็ดีฟายครับผม
อยากจะให้แสดงความรู้สึกว่าวันนี้มาร่วมงานแล้วเป็นไงบ้างครับผม
วันนี้ดีมากเลยครับ ก็ได้รู้ว่ามี partner มายังไงมากี่ท่านนะครับ แล้วก็รู้ว่าอนาคตของ JK จะเป็นยังไงบ้างครับ ค่อนข้างจะครบถ้วนเลยแหละ รู้สึกมั่นใจและมั่นคงขึ้น
ประทับใจอะไรโปรเจกต์ไหนในงานบ้างครับ
Metaverse เลยครับ เพราะว่าเห็น Metaverse แล้วก็รู้สึกว่ามีการพัฒนาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแว่นเนาะที่เขาไปเป็น partner ด้วยน่าสนใจมากๆเลย
เป็น partner กับทาง Meta โดยเฉพาะเลย
ใช่ใช่น่าสนใจมากๆเลยตรงนี้ ได้เห็นอนาคตของ JK ดูชัดเจนขึ้นเลยครับ
วันนี้ก็จะให้แนะนำช่องทางการติดตามนิดนึงครับผม
ช่องทางการติดตามก็ในเพจนุกฟรีก็ดีฟายเลยครับ ทาง Facebook ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เริ่มตัวนิดนึงครับผม
ผม ธนกรนะครับลังรองจิตภูมิครับมาจากทาง Tipster
งานในวันนี้นะครับ อยากจะถามว่ามีความรู้สึกไงนะครับ ที่มางานในวันนี้ครับผม
งานวันนี้ก็มีความน่าสนใจมากเลยเนาะทางตัวแพลตฟอร์มของ Jakaverse เองครับ เปิดตัวมาด้วยหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตัว NFT เอยตัว GameFi เอยหรือว่าตัว Metaverse ตัวเหรียญเองอะไรเงี้ยครับ เรื่องของการ listing เหรียญในแพลตฟอร์มระดับโลกเอยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆครับ
แล้วก็อยากจะสอบถามนะครับว่ามีความประทับใจเกี่ยวกับโปรเจกต์งานในวันนี้นี่ประทับใจโปรเจกต์ตัวไหนบ้างครับ
ตอนนี้ใช่ไหมครับ หมายถึงตัวงาน Metaverse เนาะจริงๆมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจหลายอย่างมากเลยครับ
ครับ
ส่วนตัวเองก็เล่นตัว Decentraland กับ Sandbox อะไรด้วยอะไรเงี้ยครับ พอมาฟังวันนี้เห็นตัวโปรเจกต์ Jakaverse เอง ด้วยความที่เป็นของคนไทยนะมีลูกเล่นที่ค่อนข้างน่าสนใจ อันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่น่าติดตามอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อยากให้ฝากช่องทางการติดตามนะครับ ว่าติดตามเตอร์ได้ที่ไหนบ้างครับผม
ตอนนี้ Tipster นะครับ มีทั้งตัว Facebook มีทั้งตัว Twitter เนาะหรือว่าถ้าอยากจะเข้ามาร่วมพูดคุยกันเนี่ยครับ เข้ามาในช่องทาง Discord ได้เลยครับ เราก็เป็นโปรเจกต์เล็ก ๆ ที่เริ่มจากการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ Travel to Earn เป็นท่องเที่ยวเราก็ได้เงินครับ เป็นเจ้าแรก ๆ ประเทศเลยก็ว่าได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ต้านะครับจาก qswitch.finance ครับ
วันนี้ก็อยากจะถามความรู้สึกที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่างานยิ่งใหญ่มากครับ ก็คือมีกลุ่มทุนกลุ่มผู้ประกอบการจากหลายที่มาร่วมกันสร้างประสบการณ์ Metaverse บน Jakaverse นะครับ รู้สึกดีที่เป็นส่วนหนึ่งของ partner ของธุรกิจ Jakaverse คือเราเป็น chain นะครับ เราเป็นสะพานทำให้เหรียญของ JK Coin สามารถข้ามไปอยู่ที่ BSC Chain ได้ ข้ามอยู่ที่ Ethereum Chain ได้และครับ Chain ได้ รวมถึง chain อื่นในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่การรักษาตัว coin ที่ไม่ให้มันถูกมิ้นท์มากเกินไป หรือให้มันหายจากมูลค่ามันตัวเหรียญนะเท่าเดิมเสมอ อันนี้คือหน้าที่ของ Qswitch not Bit ครับ
มีความประทับใจกับโปรเจกต์ Jakaverse มีตัวไหนที่ประทับใจบ้างครับ
โอ้ก็หลายตัวนะครับ ก็มีตัวเกมที่มันจะออกเนาะมีอยู่ 3 เกมใช่ไหมครับ แล้วก็มีส่วนของ shopping mall มีของการที่ไปเดินใน land ของเขาในโลกเสมือนของเขานะครับ ก็เห็นมีแบรนด์หลายเจ้า เช่นมีสิงห์ไปเปิด shop นะครับ มีของกลุ่ม shop ออนไลน์ของทางสหพัฒน์อย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นประสบการณ์ที่ทาง Jakaverse เขาจะพยายามจะไปปักธงว่าตัวเองเป็น Metaverse เจ้าแรกๆของประเทศที่พยายามจะดึงแบรนด์ต่างๆ เข้ามาอยู่ด้วย ก็รู้สึกว่าเออเป็นความพยายามที่รู้สึกว่าเป็นความพยายามที่ท้าทายยิ่งใหญ่แล้วถ้าเกิดสามารถทำสำเร็จได้เนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ให้เกิด adoption ได้
ฝากช่องทางการติดตามนิดนึงครับ
อ๋อได้ครับ อาจจะคุ้นเคยกับผมมาอยู่บ้างอยู่แล้วครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เพจ Crypto Seeker ครับ โอเค ก็วันนั้นสัมภาษณ์ที่ Bitkub เนาะช่องทางการติดต่อได้ที่ qswitch.finance นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องทาง Telegram นะ ผมจะอยู่ค่อนข้างตลอดเวลานะครับ มีอะไรพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าใครไม่ถนัดภาษาไทยก็มีช่องทาง Telegram ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ก็ติดตามได้ qswitch.finance ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับงานในวันนี้กับงาน Jakaverse Project นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปความรู้สาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องทางแฟนเพจและก็ YouTube พร้อมกับช่องทางที่ติดตามใหม่นะครับ ทั้งในทวิตและก็ใน IG สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย